สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนา เอาพ่อใหญ่กานต์มาติดตาม พาไปเบิ่ง พาไปติดตามเส้นทางพายุเนาะครับเนาะ รากาซา ว่าเป็นจั่งใด ตามหลักแล้ว ตามที่เพิ่นแจ้งมาก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ วันที่ 24 วันที่ 24 กันยา มื้อนี้วันเป็นวันพุธ พายุจะเข้ามาทางฮ่องกง แล้วก็จะหมุนหมุนหมุน แต่ว่าเส้นทางเปลี่ยนบ่เข้าไทยโดยตรงเนาะครับเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังจะมีผลกระทบกับประเทศไทยอยู่ มันจะกลับคืนฝั่งเวียดนามอีกรอบหนึ่งนะ มันวนกลับบัดนี้ มันวนกลับบัดนี้ มันวนกลับ ในเมื่อมันวนกลับปุ๊บก็ มันเอาน้ำ มวลน้ำทั้งนั้นเลยขึ้นไป เพราะมันจะไปสลายที่เวียดนาม พอสลายปุ๊บก็ น้ำที่มันอยู่กับมันเนี่ยมันก็จะปล่อยลงเนาะ ประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าฝนจะชุ่มฉ่ำไปตลอดอยู่ ไปเบิ่งไปฟังคุณเปรมสุดาพยากรณ์อากาศเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นแจ้งเข้ามาพี่น้อง
ค่ำคืนนี้ฮ่องกงเตรียมรับมือกับฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงเลยนะคะ เจอกันคลิปนี้อัปเดตสภาพอากาศกันหน่อย เจ้าสถานการณ์ของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซานะคะ คลิปนี้อัดไว้ตอนหัวค่ำนะของวันที่ 23 กันยายน เมื่อประมาณสักทุ่ม 45 นะคะ เวลาของฮ่องกงเขาเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงใช่ไหม เขาออกเป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดมานะคะ จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาของฮ่องกงนะ ก็บอกมีการคาดการณ์ว่าเจ้าพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาเนี่ยจะขยับเข้ามาใกล้ๆฮ่องกงเช้าวันพรุ่งนี้ คือเช้าของวันที่ 24 เขาวัดที่ตาพายุใช่ไหมคะ ว่ามันจะขยับเข้ามาใกล้ฮ่องกงเนี่ยนะ คือเช้าวันที่ 24 แต่ในค่ำคืนนี้ด้วยรัศมีวงรอบของพายุ และเป็นระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่น โห มันวงใหญ่มาก ความรุนแรงของเจ้าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาเนี่ย ทำให้ค่ำคืนนี้นะคะ ต่อเนื่องไปถึงพรุ่งนี้ตลอดทั้งวัน ฮ่องกง รวมถึงมณฑลกวางตุ้งของจีนตอนใต้ จะมีฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรง พรุ่งนี้คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่คืนนี้ต่อเนื่องไปถึงพรุ่งนี้อีกทั้งวันนะ หลังจากที่พรุ่งนี้วันที่ 24 เจ้าพายุเนี่ยเคลื่อนขึ้นฝั่งไปที่ฮ่องกง เคลื่อนขึ้นฝั่งเลาะตามแนวจีนตอนใต้ไปแล้ว มันจะลงไปอ่าวตังเกียอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นฝั่งอีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 ที่เวียดนามตอนบนนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นที่เวียดนามตอนบน คาดว่าเจ้าพายุลูกนี้จะลดระดับความแรงลง เป็นพายุโซนร้อนก่อน แล้วค่อยเข้าเวียดนาม หลังจากนั้นพอเข้าเวียดนามเสร็จปุ๊บ ในช่วงวันที่ 25 ที่ขึ้นฝั่งที่เวียดนาม มวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาพอดี ทำให้เบรกความแรงของพายุได้อย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากขึ้นฝั่งเป็นระดับโซนร้อนที่เวียดน